ปลาช่อนอะไรไม่รู้อะเอ้าเฮ้ย
เอ้ยก็ตกรถตกรถ
เอ้ยเบื่อว่ะอยู่แบบ อยู่เป็นคนสำคัญบ่อยแล้วอยากเป็นสำรองบ้างจังเอ้า
ยังไงน่ะ
เดี๋ยวครับคุณแจ๊คครับคุณแจ๊คครับ
มีอะไรครับน้อง
เออผมขอหนวดจิ้มหน้าคนได้ไหมครับ
อุ้ย
เอาเองบอกให้เนี่ยไอแบบหัวหน้าแก๊งเองอะไปเลือกเป็นสำรองกันดีกว่าแล้วพี่ให้หนวดอะ
โหย
เหมือนหล่อไอ้แจ็ค
ฮะ
เอ้ยเอ้ยเขื่อเขื่อยากเขื่อยากเพื่อน
สำเนียงมันแปลกๆนะไอ้ยี่นี่ไอ้นี่สำเนียงแบบสรรพนามแปลกๆนะไอ้ส้นตีนเนี่ย
โอ้โห
มึงว่าไงนะไอ้แจ็ค
ฮะ เดี๋ยวรอน้องไอ้เปียกเดี๋ยวรอนะ
พี่แจ็คผมให้พี่โซ
เดี๋ยวรอหน่อยนะเปียกนะน้อง
พี่แจ็คผมให้พี่โซเก็บเครื่องเซ่เซ่หรือ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอหน่อยนะแป๊ก
เดี๋ยวนี้นะ
สาม
อันนี้เพลงดัง
ว่า
วาย
นะอันนี้เพลงดัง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 นะเนี่ย
อ่ะแล้วก็ก็กินกันละกูมาแล้วว่าแต่กูมาไม่ได้ ไอ้กินมาไม่ได้ ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เขาบอกนักร้องเท่มากเลยนะเขาบอกนักร้องเท่มากเลยนะเขาบอกนักร้องเท่มากเลยนะ
พี่แจ็คผมให้พี่โซ
โอ้พี่โลพี่แจ๊คยังไงยังไงเนี่ยพี่ยังไงเนี่ย
ไม่ไม่เอ้ยไม่คุยด้วยมันไม่ว่ามันมันทำตึงใส่กูเว้ยเปียกไม่เอาเดี๋ยวว่ามันทำตึงใส่กูไม่เอาเดี๋ยวไอ้พวกนี้ไม่เอาเออเหี้ยมันมันโหดเกินไอ้เหี้ยเว้ยมันเล่น
เอาเดี๋ยวเหรอไอ้เหี้ยพ่อไอ้เหี้ยโหพวกพวกพวกฟอร์มตึงไม่คุยนะ
อ่ะเรียก
ไม่ได้เว้ย
หลุยหลุยหลุยเอ้ย
เพลงว่า
มันเล่นด้วย
ไอ
อาสันรักผมผม
ไม่ได้เว้ย
เปียก
ที่จักมันอยู่ที่อกและเพื่อนกูไม่เกยหลังอยู่ที่อก
เปียกเปียก
ว้าวว้าวว้าว
มึงยืนอย่างนี้เหมือนเด็กเดินเลยอ่ะเพื่อน
อะไรครับเขาไม่รู้จักบ้านกูครับ
ไม่มีหรอกครับไม่มีหรอกครับไม่มีหรอกครับ
ฮัลโหลครับคุณ
ไม่มีหรอกครับเด็กเดินอ่ะเขามีแต่เลียวกับเลียวเว้ยน้อง
คุณแจ็ค คุณแจ็คทำไมตรงเป้ามันเปียกๆอะครับอ๋อเปียกเลีย
โห
ฮะ ไม่มีหรอกครับไม่มีหรอกครับเขามีแต่ความจริงใจให้กันเท่านั้นแหละไม่มีหรอกมันนั่งตรงตึงใส่กันอ่ะโอ้
ถูกถูกครับถูก มาฟอร์มตึงมาดึงใส่กันไม่มีหรอก
เมื่อวานเนี้ยวันดึงใส่กูยับเลยดึงหน้าขาดเลยเมื่อวานอ่ะดึงใส่กูยับเลยไอ้เหี้ย
รออะไรอ่ะรออะไรอ่ะอย่างนี้แหละอีโก้มันมา
โอ้โห
อีโก้มันเริ่มเกิดมันก็อย่างนี้แหละถูกปะล่ะ
ไอ้หลุยเขาเอามึงยับเลย
จริงไอ้เหี้ยกูแบบกูไปคุยดีกูบอกไม่เล่นร้านอ่ะเขายังยิงกูอ่ะแล้วเขาให้กูรอด้วยนะไอ้สัตว์กูไม่ได้พูดนะว่ากู
ตึงหน่อย
อีโก้ไงอีโก้ไงมัน
จะรออ่ะ
โอ้อันนี้
ไอ้เหี้ย
เริ่มจากคำว่าอีโก้ไง
อันนี้พูดถึงใครครับพี่
ไม่ใช่ครับอ่ะอ่ะอันนี้อ่ะ
ไอ้เหี้ยมันไม่ขอโทษด้วยไงไอ้เหี้ยไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ยคนเราขอโทษมันยากเว้ยไอ้เหี้ยเข้าใจเว้ยคนมีอี
คือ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 มึงอีโก้ใช่ป่ะคือมึงอีโก้ใช่ป่ะ
อากูปวด
โก้อ่ะไอ้เหี้ย
ไม่อ่ะอันนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะก็คือมันอยู่ในร้านมันก็ไม่รู้ไงว่าจะ
หัว
เอาแต่ได้มีเป็นคนบอกให้รอนะ
เหลี่ยมหรือไม่เหลี่ยมถูกไหมล่ะ
ใช่แต่
มันก็รอดิ
ไอ้เขื่อไอ้
ว่า
ถูกไหมมัน
เขื่อไอ้เขื่อไอ้เขื่อมึงอย่าเรียนดิเฮียกูขอร้องอ่ะมึงมึงมึงจะฟอร์มเฮียอะไรกูถามดิ
โอ้เปียก อ๋ออ๋อคืออ๋ออยู่กับพี่อยู่กับพี่แจ็คเลยขอหน่อยขอบทหน่อยเอาโอเคโอเค
เออทำไมมึงทำไมก็พี่กู
อ๋อโอเคเปียก
คุยอะไรมึงหรือมึงเจ้ากูเดี๋ยวเดี๋ยวไหมล่ะ
อุ้ยเปียกไม่เอาพี่
เมื่อกูตรงเนี้ย
พี่เปียกไม่เอาพี่ไม่เอาครับพี่
เล่นหนองปัดหนองกันไปเอาไปล่ะ
ไม่ไม่เอาพี่เปียกไม่เอาครับพี่ ไม่เอาพี่พี่เปียกพี่
ไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากัน
พี่แจ็คพี่แต่ว่าผมไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหลุยเราคุยกันไม่ค่อยได้แล้วน้องช่วงเนี้ยน้อง
เดินไปตรงไหนอะพี่แจ็คแต่ผมพอผมเดินไปหาผู้หญิงใช่ไหมพี่ผู้หญิงเขาแฟนพี่หมดเลยผมงงอะ
เออ โอ้ยเหี้ยมึงก็พูด
ก็พี่กูหลอกให้ไม่ใช่เฮียคนแถวนี้แม่งพยายามจีบเขาต้องแบบต้องปลอมตัวต้องเฮียอะไรอ่ะ
โอ้โห
โห
ไม่มันตึงใส่เราเว้ยเปียกไม่เป็นไรเว้ยเหี้ยเข้าใจเว้ย
สภาพ
โหโอ้โห
พี่แจ็คพี่แจ็คเออพี่จำ
เราไม่เคยตึงใส่มันเลยนะเว้ยเหี้ยจริงนะเว้ย
พี่แซคพี่แซคพี่แซคพี่พี่แซค
พี่แจ็คพี่แจ็คพี่ พี่จำหัวพี่จำหัวแดงได้ป่ะพี่แจ็คพี่จำหัว
เออ
พี่แซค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 
แดงได้ป่ะ
เออ
พี่พี่แซค
เออคนนั้นแหละที่เขื่อนไปจีบอะแต่พี่จีบไปแล้วนี่ใช่ไหม
ฮะใครวะ
หัวแดงอะที่พี่ไปจีบอะ
โอ้แจ็คอันนี้จีบเยอะจนลืมว่าจีบใครบ้างเลยเหรอ
แล้วก็พี่กูหล่อทำไม พี่กูจีบไปแล้วมึงก็ยังจะกินต่อทุเรศ
ไอ้เหี้ยทุ่งแถวนี้เกมมันหวานแล้วกูไม่ค่อยถูกใจวะแถวนี้เกมมันหวานเกินเปียกไปเดี๋ยวไปไอ้เหี้ยไป เราเราไปอยู่กับพวกสมาพันธ์ดีเมเฮดเราดีกว่าเว้ยไอ้เหี้ยมีแต่คนรักเรา
เจอเจอกันพี่เจอกันพี่
เออมีแต่ไอ้หลุยอะรักเราไอ้เหี้ยมีพวกจริงใจไอ้หลุยมันรักเราจริงไอ้เหี้ย
ถูกถูกพี่ถูก
เนี่ยพวกสมาพันธ์ดีเอ็มเฮดดีกว่าวะไอ้เหี้ย เนี่ยรับหลังกูยับแล้วตอนเนี้ยเชื่อกูปะ
เออนี่ถือว่าพี่รู้นะ
<laughs>
เพราะเพราะว่าพี่ก็ทำบ่อยใช่ไหมล่ะ
เราไป talk business ก่อนนะน้อง
เพราะพี่เน็ตอะไรนะผมผมเห็นพี่ขับรถไปเรื่อยน่ะตอนน่ะ
ไม่เนี่ยเนี่ยพี่มา talk business นี่ไงน้อง นัดพี่มา เอ้าไอ้เหี้ยนัดก็ไม่มาอีกแล้วอะไรอ่ะโอ้
นั่นเปล่าพี่คนนั้นเปล่า
อะไรอ่ะ ใช่วะ
ลองลองดูดิพี่ลองดูดิ
ลองคุยดิลองคุยดิ
เอ้ยใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่นะใช่นะ
โอ้ โห
ใช่นะใช่นะใช่นะจำว่าใช่นะ
โอ้โห
ใช่นะใช่นะย้ำว่าใช่นะ
โอ้โห
เขาเป็นเหี้ยอะไรโฮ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 เหี้ยอะไรวะเขาโฮโฮโฮ
เฮ้ยเอาเลยป้าเลยป้า
ไม่ใช่ยันนะ
เอาเลยป้าพี่
โฮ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 เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย พี่แจ็คใจเย็นพี่
ไอ้ยมึงบอกดิเอ้ย สรุปว่าจะคุย business กันป่ะครับ
อ๋อเปล่าครับพี่สบายดีมาก
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับเออจะ talk business ไหมครับหรือว่าจะ no talk business you know
อะไรนะคะ
จะ talk business ไหมครับหรือว่าจะ
เอ้ ย
no talk business you know
เหี้ย
อุ้ย ไปไหนกันคะเนี่ย
ตกใจอะไรครับ
แค่มอนคาแค่มอนคาแค่มอนคา
ตกใจเหรอครับตกใจเหรอที่มาเห็นเหรอตกใจเหรอไม่ต้องตกใจครับคือชินแล้วครับไม่ต้องตกใจ
พี่จ้าเดี๋ยวผมจบให้พี่ พี่จ้าให้ผมให้พี่โชว์
อ่ะสรุปยังไงครับจะจะคุยอะไรครับจะคุยอะไร
ไม่ตกใจที่ อ๋อ
จะให้สอนขับรถหรือว่าอะไรครับ
ตอนขับรถครับได้ไหมครับ
จ้างเท่าไหร่ครับจ้างเท่าไหร่
คิดเท่าไหร่คะ
เป๊กเท่าไหร่วะน้องที่เนี่ย
อ๋อที่นี่เหรอพี่
ปืนกระบอกหนึ่งพอปะ
อุ้ยน่าจะน่าจะเกินพออยู่อยู่พี่ปืนกระบอกหนึ่ง
ฮะ
เกินพอหรือเกินไปน้อง
เอางี้ ไซเลนเดอร์ตัวหนึ่งเลิกจบเลย
โอ้โห
ไม่เป็นไรครับไม่ไม่เอาก็ไม่เป็นไรเพราะวิชาขับรถมันติดตัวไปตลอดชีวิตไงไม่เป็นไรครับ
ผ่อนได้ไหมคะผ่อน ผ่อนจ่ายได้ไหมคะ
เบกว่าไงวะน้องที่เนี่ยพี่กลัวโดนบิดวะ
ผ่อนใจเหรอพี่ ก็ต้องอยู่ที่พี่อ่ะพี่ชาย ว่าไงอ่ะผมว่างั้นแหละ ผมรู้ละที่เขารู้ละผมรู้ละที่ที่เขาพูดว่าที่เขาบอกว่าผ่อนจ่ายว่าเขาอะอยากอยู่กับพี่ตลอดตลอดไปเว้ย
ไม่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 เอางี้เอางี้เอางี้
ขอโทษครับ ขอโทษครับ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 ขอโทษ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ด้วยครับด้วยครับ
ครับ
อยากเขาหักหน้าพี่จัดเลยนะ
เอาดีเป็นไง
เอาสวัสดีครับหมึกแดง
อ่าแจ็คแจ็คเมื่อวานเมื่อวานทำอะไรไว้ครับแจ็ค
อะไรนะครับ
เมื่อวานทำอะไรไว้ครับ
อ๋อผมอ๋อเจอกันพอดีเลยครับว่าผมจะหาอยู่เพราะว่าขายรถได้แล้วใช่ไหมครับ
อ๋อครับ
แล้วแล้วแบบว่าได้ได้สัญญาแล้วไหมครับสัญญาอะไรผมไหม
ขายได้แล้วครับขายได้แล้วครับ สัญญาว่า
สัญญาว่าจะแบบจะช่วยผมขึ้นปืนใช่ไหม
อ๋อจะเก็บใจให้ครบล้านอ่าจำได้จำได้จำได้ไม่แต่เมื่อวานแจ็คพูดอะไรไว้ที่แลนน้ำเงินอ่ะ
อ่าใช่โอ้โห โอ้โห พูดอะไรไว้ครับ พูดอะไรไว้ครับ
ผมผมไม่อยู่แค่แป๊บเดียวคือเอากันแล้วถูกไหม
ไม่ใช่ครับมีคนเริ่มครับเอาอะไรเงี้ยผมจะพูดให้อะแต่ซื้อไหมซื้อซื้อข่าวไหมเอา
อ่าอ่า อ่าซื้อซื้อแสนหนึ่ง
อ่ะ ซื้ออ่ะคนเดียวนะถ้าแสนเดียวคนเดียวนะ
อ่าที่เหลือที่เหลือผมพอเดาออกเอาคนเดียวก็ได้
ไอ้ตั้มมาไอ้ตั้มมา
อ่าไอ้ตั้มอันนี้คือ
ไอ้ตั้มเริ่มไอ้ตั้มเริ่ม
ผิดโผนะผิดโผไอ้ไอ้ตั้มเป็นคนเริ่ม
อ่ะไอ้ตั้มเริ่มไอ้ตั้มเริ่มใช่ครับไอ้ตั้มเริ่ม
นะครับแล้วแล้วแจ็คพูดไปว่าไงบ้างเมื่อวาน
ผมก็บอกว่าเอ้ยอย่าไปนินทาเขาเลยลับหลังคนอื่นไม่ดีหรอกอย่าไปทำอะไรเขาเลยครับ
อื
อ่า
ม
ใช่ครับ ผมก็บอกอย่างนี้แหละ
ตอนแจ็คไม่อยู่อ่าอย่างนี้ตอนแจ็คไม่อยู่ใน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 โทรศัพท์นอกโลกอ่ะก็ ก็แย่อยู่นะแจ็คอะ
หืมอะไรนะครับ
ถึงก็โดนเละอยู่นะ
อ๋อโดนอยู่แล้วครับโดนอยู่แล้ว
เป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติ
สมาพันธ์นี้เขาใหญ่โตครับใครลุกไม่ได้หรอกครับสมาพันธ์เนี้ย
คือคือทุกครั้งที่ผมตื่นมาผมเปิดคอมผมจะเข้าเข้าในเรื่องของโซเยอร์ไว้ก่อนเพราะว่าไม่งั้นผมก็จะเป็นเป็นเป็นคนที่โดนเอง
<laughs> แต่ว่า เลขหนึ่งศูนย์เจ็ดหกครับหนึ่งศูนย์เจ็ดหกแสนหนึ่งครับแสนหนึ่งอันนี้อันนี้บอกแล้วอันนี้บอกแล้ว
อ่าได้ครับได้ครับ
แล้วเรื่องเรื่องอื่นก็ไปสืบสาวนะครับสืบสาวเอา แล้วก็มีมีมีอีกคนหนึ่งเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยบอกอันนี้ข่าวใหญ่ด้วยเอออันนี้อันนี้ข่าวใหญ่จริงอันนี้ข่าวใหญ่จริงแต่ว่าต้องขึ้นรถมาผมเดี๋ยวขึ้นมาขึ้นมาผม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 เอาแค่
อ่าครับผม อันนี้ถ้าถ้าข่าวใหญ่ข่าวใหญ่มันก็ต้องบอกถูกไหม
จี ทู เอ็น เอาเอาแค่ จี ทู เอ็น มานะเอาแค่ จี ทู เอ็น นะไอ้เปียกเปียกมาเปียกมา เอาแค่ จี ทู เอ็น มาก่อนเอาแค่จี
อ่าแสดงว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ทู เอ็น มาก่อน
เอ เอ็ม ดี อันนี้รับหลัง เอ เอ็ม ดี นะไอไอเขือมันคิดมันคิดเอาได้เลย
ไม่รับหลังไม่รับหลังอันนี้อันนี้สาระไม่รับหลัง
อ่าโอเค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 
สาระต่อหน้าเลยมันเล่นต่อหน้าเลย
อ่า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 
นี่จำธนาคารเมื่อวานได้ไหม
ธนาคารเมื่อวานอ่าครับผม
นะแต่ถ้าให้ผมพูดต่อเนี่ยต้องจ่ายนะอันนี้อันนี้ข่าวแพงหน่อยเพราะว่าเขาใส่กันเละจัดเลย
เอยอันนี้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 ผมอ่าไอไอไอเปียกซื้อ
เท่าไหร่พี่เท่าไหร่เท่าไหร่ข่าวนี้เท่าไหร่
เปียก
พี่
เปียกเราล้านหนึ่งพอปะล้านหนึ่งเอา
ห้าแสนพอ อุ้ยล้านหนึ่งเลยเหรอพี่ล้านหนึ่งพอดีเลยพี่
โอ้โห
จะเอาตังค์ไหนจ่ายอ่ะ
ยับอะเอาง่ายๆยับอะยับอะ
คือแบบแทบหักแทบหักท่อนอะผมบอกแค่นั้นแหละ
เอาจริงๆมือคือคือหักกันได้เลยอะเอาง่าย
เอาดี
ใช่ใช่พี่ล้านหนึ่งถือว่าน้อยนะผมบอกเลยแต่ล้านหนึ่งพอ
ๆคือสัมพันธ์แตกอะ แต่อยู่ที่ว่าอยากรู้หรือเปล่าว่าความจริงใจของแต่ละแก๊งเป็นไงเอา
เอางี้อ่ะเราเราเราเป็นคนตระกูลเดียวกันมันมันก็ต้องมันก็ต้องบอกกันได้เอาจริงๆอ่ะถ้าแบบเราเราจริงใจต่อกันอะนะ
แหมแต่แต่เรื่องผลประโยชน์มันต้องมาก่อนอยู่แล้ว
ใช่เราคนละแก๊งไงเราคนละแก๊งไงถ้าเราแก๊ง
ถูกต้องเปียกว่าไป
มึงแก๊งกูจริงไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเหี้ยเจ็บมึงต้องช่วยกูดิควายมึงไปเข้าค่ายเปียกทำไมล่ะ
เดียวกันมันก็จะฟรีไง อ่ะห้าแสนห้าแสนนะห้าแสนนะ
โอ้มันเยอะไปแจ็ค
ครับพี่หยิน
นี่คนละสองแสนห้ากับเพื่อนข้างหลังนี่ไง
ไม่แต่อันนี้คือ
อยู่บนนีออน
คือ คือคือที่จะเรียกแจ็คมาคุยเนี่ยเพราะว่าตอนแรกอะคุยกับพี่หมัดไว้ที่แรกจริงๆกันตระกูลเนี้ยมันเป็นของผมถูกไหมแต่ว่าตอนเนี้ย
อยู่บนนีออน
อืม
แต้มของแจ็คน่าจะนำสุด
อยู่กับพี่หมึกอยู่กับเปียกแล้วก็อยู่กับแจ็คกี้
ไม่ใช่ครับผมไม่เคยรับหลังใครนะผมไม่เคยรับหลังใครนะ
อาจอาจจะต้องอาจจะต้องให้แจ็คเป็น
เคเคเป
เป็นหัวหน้าตระกูลแล้วผมอาจจะเป็นอาจจะเป็นได้แค่แบบเออมือขวาหรือว่าอะไรเงี้ย
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่นะครับต้นผลประโยชน์นะครับอันนี้ถ้าจะซื้อข่าวก็ไม่เป็นไรถ้าไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าผมก็มีแบบไม่แต่ผมขาย เอฟ ดี ต่อก็ได้เพราะ จี ดี เอ็น ก็ไม่ไม่เบาเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าผมชิวๆอยู่ละ
รออะไรอะผม ผม ผมพูดหมดพูดหมด แต่ตรงนี้ เอ เอฟ ดี ไม่อยู่อ่ะไอ้เหี้ยแล้วแม่งก็แม่งก็เอากูยับเหมือนกัน
เอา
ก็ยับอยู่ธนาคารเมื่อวานเนี้ย
เออก็ก็ถามดูถามคนข้างหลังดูเมื่อวานอะเอา
เหี้ย แม่งด่าน้องกูพังไอ้สัตว์
ใช่ใช่
แม่ง
เหมือน
มีอีก
ไม่กิจกรรม
กันเลยพี่
มีอีกมันมีอีกมันมีอีก
เอง
มันมีหนักกว่านั้นพี่มันมีเรื่องหนักกว่านั้น
มันก็ต้องมันก็ต้องมี spoil สักหน่อยหนึ่งแบบให้แบบเออมันดูน่าซื้ออะไรเงี้ยคืออันนี้คือไม่รู้เลยแบบพูดมาแล้วแบบอ้าวรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
เอาคืออ่ะธนาคารจบแต่คนไม่จบอะธนาคารจบแต่คนไม่จบอะเอา
อ่าอันนี้อันนี้รู้อยู่พอรู้อยู่
ใช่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 
เอาถ้ารู้ก็ไม่ต้องขายแล้วเป๊กไปเอาไปส่งเถอะเออ
เออมันพอมันพอรู้อยู่ว่า
โอ้โหรู้อีกแล้ว
จบคนไม่จบอ่ะ
อย่างนี้อย่างนี้ขึ้นเงินไม่ได้ละ
เนี่ยนี่คือแจ็คมาทำไปตรงนี้เนี่ย
ผมมา deal talk business ครับ business talk business อยู่
เอาทอป business อ่าขอขอฟังขอฟังขอฟังหน่อย
ใช่ครับใช่ใช่ได้ครับได้ สรุปยังไงครับ
ขอฟังขอฟังกันขอ
ครับ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
เอ้า คุณ
ไซเลนไซเลนเดอร์เท่าไหร่นะไอ้เปียก
ไซแลนเดอร์เหรอพี่เออตัวละสิบแปดล้านพี่ไม่แพง
ไม่แพงเลยเหรอ
ไม่แพงพี่ไม่แพง
เปียก เปียกเอาแค่เอาแค่ด้ามปืนก็ได้นะน้อง
อื ม
เอางี้เอางี้เอาเออเอาแค่สปริงตัวเดียวพอครับล้านหนึ่ง
ได้ไหมสปริงตัวหนึ่งเอา
ผ่อนได้ไหมครับผ่อนได้ไหม
โอ้โหร้านนึงยังผ่อนอีกเหรอครับนี่สร้างแก๊งมาเพื่อผ่อนหรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้ ติมไม่มีเงินเลยเนี่ย
โอ้โห แจ็คก็เห็นใจเขาหน่อยไม่ได้
ผมไม่ใช่
ใจร้ายจังติมเพิ่งมาเดือนนึงเองอ่ะคุณหมึกดูดิ
เหรอ ใช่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 
งั้นก็ไปคุยกับ
เดือนหนึ่งมีติมแต่ถือว่า
แถมก็เพิ่ง
งั้นก็ไปคุยกับหมึกนะครับขอตัว
เก่งนะ
ไม่ไม่ไม่ผมไม่มีเอ้าเอ้า
เฮียกูไม่สอนละ
ช็อตนี้หล่อมากพี่ช็อตนี้หล่อจัดเลย
ไม่ค่อยสอนใครด้วยไอ้เฮียแล้วแต่น่าเบื่อ